สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cisco Webex in Minutes คลิปวิดีโอที่จะช่วยให้คุณใช้ Cisco Webex เป็นภายในไม่กี่นาที สำหรับคลิปแรกนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีใช้งาน Webex เบื้องต้นสำหรับประชุมออนไลน์กัน เชิญรับชมกันได้เลยครับ การสร้างห้องประชุมนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ สร้างห้องประชุมแบบทันที กับสร้างห้องประชุมล่วงหน้าสำหรับการสร้างห้องประชุมแบบทันทีสามารถทำได้ง่ายมาก นั่นคือหลังจากล็อกอินเข้า webex.com แล้วก็ให้มาที่หน้า Home นะครับ แล้วกดปุ่ม Start a Meeting หรืออีกวิธีหนึ่งคือเปิดแอปพลิเคชัน Cisco Webex Meeting ขึ้นมานะครับ แล้วกดปุ่ม Start a Meeting ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อกด Start a Meeting แล้ว ถ้าเป็นการใช้งาน Webex ครั้งแรก เว็บเบราว์เซอร์จะให้เราติดตั้งแอปพลิเคชัน Cisco Webex Meetings สำหรับใช้ประชุม หรือจะเปิดห้องประชุมผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ด้วยการกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ แต่แนะนำว่าให้ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วประชุมผ่านแอปจะดีกว่านะครับ เพราะสามารถใช้งานฟีเจอร์ได้ครบถ้วนกว่า เราสามารถเตรียมความพร้อมเรื่องภาพและเสียงก่อนเข้าห้องประชุมได้ผ่านหน้าต่างที่แสดงขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถเลือกการเชื่อมต่อวิดีโอที่จะถ่ายตัวเราเองได้นะครับ เลือกการเชื่อมต่อเสียง อันนี้แนะนำว่าให้เลือกเป็น Use Computer for Audio เพื่อเชื่อมต่อเสียงผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันจะฟรี ถ้าเลือกออปชันอื่นเนี่ยอาจจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายได้นะครับ และสุดท้ายก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ส่งเสียงนะครับ แล้วก็ใช้ลำโพงผ่านระบบใดของคอมพิวเตอร์นะครับ นอกจากนี้เราสามารถกดปุ่ม Mute หรือ Unmute ไมโครโฟนตัวเองก่อนเข้าห้องประชุมได้ แล้วก็เปิดถ่ายวิดีโอได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นหน้าของตัวเองก่อน แล้วก็สามารถจัดแต่งหน้าตาทรงผมทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะกด Start Meeting นะครับ หลังจากที่ Start Meeting เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเชิญคนเข้าห้องประชุมได้ 2 แบบก็คือการกดปุ่มจุด 3 จุดตรงนี้ แล้วเลือก Copy Meeting Link ซึ่งจะเป็นการคัดลอกลิงก์สำหรับเข้าห้องประชุมเอาไปแปะในห้องแชท เช่น Facebook Messenger หรือ Line หรือจะส่งเป็น SMS ไปให้คนอื่นก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเลือก Invite and Remind จากนั้นพิมพ์อีเมลของคนที่เราจะต้องการเชิญเข้าประชุมลงไป แล้วกด Send แค่นี้อีเมลสำหรับเชิญเข้าห้องประชุมก็จะส่งไปยังผู้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการสร้างห้องประชุมล่วงหน้านั้นนะครับ ก็คล้ายๆกับการสร้างห้องประชุมแบบทันที แทนที่เราจะกด Start a Meeting ตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกกด Schedule ตรงนี้แทนนะครับ หลังจากกดเข้าไปปุ๊บ ก็ให้ใส่หัวข้อการประชุมนะครับ จากนั้น เลือก วันแล้วก็เวลานะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่เราต้องการใช้ประชุมนะครับ จากนั้นกด Done เสร็จแล้วให้เลือก Time Zone นะครับ เป็น UTC +7 หรือก็คือเวลากรุงเทพนั่นเองครับผม เราสามารถเชิญคนที่ต้องการให้เข้ามาร่วมประชุมนะครับ ได้ผ่านทางการใส่อีเมลตรงนี้นะครับ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาครับผม เสร็จแล้วก็สามารถกด Schedule เพื่อสร้างห้องประชุมไว้รอการประชุมล่วงหน้าได้เลย ในกรณีที่เราต้องการเชิญคนเพิ่มนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็สามารถใส่ อีเมลของคนที่เราต้องการเชิญเพิ่มลงไปได้นะครับ หรือเราจะ Copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งไปยังช่องแชทต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันครับผม และเมื่อถึงเวลาเราสามารถมาที่ปุ่ม Start Meeting ตรงนี้เพื่อเริ่มการประชุมได้ทันทีครับ สำหรับการเข้าร่วมประชุมนะครับ สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือถ้าเกิดว่าเราทราบลิงก์สำหรับเข้าห้องประชุมอยู่แล้ว ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนั้นนะครับ เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ หรือในกรณีที่ได้รับอีเมลเชิญ ก็สามารถไปที่อีเมลแล้วกดปุ่ม Join Meeting เพื่อเข้าห้องประชุมได้ทันทีเช่นกันครับ สำหรับการเข้าห้องประชุมครั้งแรก ตัวเว็บเบราว์เซอร์จะให้เราติดตั้งโปรแกรม Cisco Webex Meeting นะครับ ก็จะเลือกติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ ถ้าไม่ติดตั้งก็สามารถจอยผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เช่นกันนะครับ แต่แนะนำว่าให้ติดตั้งตัวโปรแกรมแล้วเข้าห้องประชุมผ่านโปรแกรมจะดีกว่า เพราะว่าจะได้ใช้ฟีเจอร์ได้อย่างครบครันครับผม เมื่อติดตั้งโปรแกรม Cisco Webex Meeting เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอแสดงขึ้นมาให้เรากรอกชื่อนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ก็ใส่ชื่อของตนแล้วก็อีเมลลงไปนะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม next ก็จะมีหน้าจอสำหรับเตรียมความพร้อมก่อนเข้าห้องประชุมโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วก็สามารถกด Join Meeting เพื่อเริ่มประชุมได้เลยครับผม เมื่อเข้ามาสู่ห้องประชุมแล้วนะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ด้านล่างหน้าจอนะครับจะเป็นเมนูนะครับ ปุ่มกดสำหรับใช้ควบคุมการประชุมทั้งหมดนะครับ เริ่มจากปุ่มแรกสุดนะครับ จะเป็นปุ่ม Mute แล้วก็ Unmute Microphone ของตัวเองนะครับ หรือสำหรับคนที่เป็น host นะครับ เราสามารถกด Mute หรือ Unmute Microphone นะครับของบุคคลอื่นในห้องประชุมได้นะครับ ปุ่มที่2นะครับคือปุ่มเปิดปิดวิดีโอนะครับ ปุ่มที่ 3 คือปุ่มแชร์หน้าจอนะครับ เราสามารถเลือกแชร์ทั้งสกรีนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกแชร์เฉพาะบางแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างแชร์สกรีนให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นการแชร์ทางหน้าจอนะครับ เมื่อเราต้องการสิ้นสุดการแชร์นะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ด้านบนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม stop sharing ได้นะครับ ปุ่มถัดมานะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ กล่อง participant นะครับ หรือว่ากล่องผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ถ้าต้องการพิมพ์แชทนะครับ สามารถกดปุ่มนะครับแชทตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับ ไปยังคนที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมดได้นะครับ ในกรณีที่ต้องการจะจบการประชุมนะครับ หรือว่าออกจากห้องประชุมนะครับ ให้กดปุ่มกากบาทตรงนี้นะครับ พอกดปุ่มกากบาทจะมีให้เลือก end meeting กับ leave meeting end meeting เนี่ยจะสำหรับ host หรือเจ้าของห้องประชุมเท่านั้นนะครับ คือเป็นการปิดห้องประชุมนี้นะครับ ถ้ากดปุ่ม leave meeting จะเป็นการออกห้องประชุมเฉยๆนะครับ ตัวห้องประชุมจะยังไม่ถูกปิดนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะจบการประชุม หรือจะออกจากห้องประชุมนะครับ